ครับอิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับวันนี้นำ มีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ซึ่งทั้งสองเล่มก็เป็น หลวงพ่อรุ่งทั้งคู่เลยครับ จะเป็นขนาดความยาวใกล้เคียงกันก็คือจะเป็น ขนาดปากกานะครับส่วนอีกเล่มหนึ่งก็ลักษณะคล้ายๆกับ ปากกาแต่ว่าความยาวเขาก็จะเป็นขนาดประมาณพกพานะครับ เดี๋ยวก็จะให้ดูไปทีละเล่มแล้วกัน ด้ามไม้ฝักไม้ทั้งคู่นะครับเดี๋ยวขอเริ่มจากเล่มเล็กนี้ก่อน เล่มนี้ก็ความยาวเขาจะอยู่ที่5นิ้วนะครับเฉพาะใบมีดก็จะอยู่ที่3นิ้ว เก่าสวยมากไม้เป็น ไม้เนื้อออกดำๆนะครับเหมือนจะเป็นไม้พยุง รัดด้วย ทองฝาบาทนะครับหรือทองเหลืองโบราณ แล้วก็เชือกเก่าๆเชือกไนล่อนเก่าๆนะครับ อันนี้เป็นตัวใบมีดของเขานะครับ ก็จะเป็นลักษณะลวดลายแบบนี้ครับ เป็นมีดหลวงพ่อรุ่งยุคแรกๆเลยนะครับที่ เริ่มทำมีตะกรุด1ดอกนะครับอยู่ที่สันมีด เป็นตะกรุดทองแดงนะครับ มีดพ่อรุ่งมีทั้งมีตะกรุดแล้วก็ไม่มีตะกรุดนะครับแต่ว่าความเข้มขังก็ยัง เหมือนกันหมดเลย ตรงฝักนี่เหมือนจะมีร่องรอยไม่แน่ใจว่าเป็นรอยจานหรือเปล่าด้วยนะครับ แต่สวยแน่นอนนะครับเป็นมีดแท้ทันยุคแน่นอนอยู่แล้ว เป็นทรงปลดนะครับ เรียวๆยาวๆแหลมๆเก่าลึกมากเลยดูความ ลึกในร่องของเขานะครับเป็นความเก่าที่ไม่สามารถเลียนแบบได้นะครับ ราคาต้องบอกว่าราคาพิเศษมากนะครับ สองเล่มนี้ ชื่นชอบสนใจก็ทักมา พูดคุยถามไถ่กันได้นะครับ เก่าแก่สวยงามมากเลย ข้างแน่นแห้งเลยครับ มีดเล่มเล็กๆเอง ก็พกพาสะดวกนะครับแล้วก็น้ำหนักเขาก็เบาดีด้วย เก่าแก่สวยงามนะครับได้มาจากชาวบ้านแถวหนองสีนวลทั้งคู่เลยครับ นำมาให้รับชมกันนะครับ ท่านใดชื่นชอบสนใจนะครับ ทรงปลด พ่อรุ่ง เก่าๆอย่างนี้ก็ อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ต่อไปอีกเล่มหนึ่งนะครับ เล่มนี้ก็เป็นทรงปลดเหมือนกัน แต่ว่าจะมีความยาวมากกว่าเมื่อกี้นะครับ โดยที่เล่มนี้จะมีความยาวอยู่ที่7นิ้วครึ่ง เฉพาะใบเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ4นิ้วเกือบ4นิ้วครึ่งนะครับ เป็นลักษณะจะคล้ายๆกันเลยก็คือเรียวๆยาวๆเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้นะครับท้ายด้ามเขาก็ เหมือนผ่านการใช้งานมานะครับ ก็จะมีร่องรอยการ หลุดการแตกไปบ้างเป็นเรื่องธรรมดาของมีดเก่านะครับ รัดด้วยอลูมิเนียมขาปิ่นโตผสมกับพวก แร่เงินนะครับ ทั้งด้ามและฝักเลย สวยงามมาก ลายเสมาใบเสมาเปลวเพลิงนะครับ มีตะกรุดทองเหลือง1ดอก แล้วก็ใบมีดเขาเนี่ยเหมือนเป็นเหล็กขาวนะครับ เป็นเหล็กสีออกขาวๆสวยงามเหมือนกันเลยครับ เป็นทรงปลดด้วยใครชื่นชอบนะครับ โทรมาทักมาถามมาได้เลย หลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะครับ การสร้างมีดเนี่ยจะน้อยกว่าหลวงพ่อเดิม หายากกว่านะครับ แต่ว่าพุทธคุณเนี่ยสุดยอดเลย แล้วก็มีดพวกนี้ไปเอามาจากแหล่งนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นมีดไม่ถึงไม่ทันยุคนะครับ เพราะว่าไปเอามาจาก ตระกูลลูกศิษย์ลูกหาโดยตรงนะครับ ความเก่านะครับ ก็จะมีความแตกของไม้บ้างอะไรบ้างเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ นำมาให้ชมกันนะครับ2เล่ม2สไตล์ ใครชอบแบบไหนก็ลอง พินิจพิจารณาดูได้เลยนะครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ สวัสดีครับ